นะคะวันนี้เปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังว่าการ add ไฮไลท์ผู้ติดตาม add ไฮไลท์คนที่มาคอมเมนต์มีข้อดีหรือข้อเสียยังไงนะคะ แตกต่างจากไฮไลท์ในคลิป reel นะคะคำว่าในคลิป reel ที่เราทำไฮไลท์เนี่ยคือการที่เรา คัดมาแค่ช่วงบางช่วงบางตอนนะคะ ที่เป็นใจความสำคัญสั้นๆ เอามาลง reel นะคะ แต่คำว่าไฮไลท์เนี่ยที่เราใช้กันหลายๆ คนใช้กันว่า add highlight เป็นการแท็กแท็กหาผู้ติดตามของเราทั้งหมดเนี่ยข้อดีข้อเสียคือยังไงเดี๋ยวนี้เปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ
คำว่า add highlight นะคะเพื่อนๆก็คือเราเข้ามาในคอมเมนต์ของเราแล้วพิมพ์คำว่า add ค่ะอ่าพอพิมพ์คำว่า add แล้วเนี่ยคำว่า highlight เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ มันจะมี add highlight ผู้ติดตามแล้วนะคะ แล้วก็ add highlight เนื้อหาที่อ่าคนคอมเมนต์เรานะคะเพื่อน
ทีนี้นะคะการแท็กนี้นะคะเพื่อนๆทำไม Facebook เขาถึงระบุว่าแท็กผู้มาเม้นเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือแท็กผู้ติดตามเนี่ยเดือนละครั้งอะไรเงี้ยคือเขาก็มีกฎของเขาเพราะอะไร ก็เพราะว่าการที่เราไปแท็กผู้ติดตามบ่อยๆนะคะ ไม่มีใครชอบค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าบางคนเป็นเพื่อนเราไม่คิดอะไรก็โอเค แต่ถ้าการถูกสะกิดบ่อยๆ เพื่อนๆต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ถ้าโดนสะกิดบ่อยๆ แล้วก็เพื่อที่จะให้มาดูคลิปของเรานะคะ เพื่อนๆ มันมันก็จะรู้สึกว่ารำคาญใจ คือบางคนเนี่ยอย่าลืมนะคะ เพื่อนเราหลายๆ คนเนี่ยหลาย ๆ เป็นหลายพันคนเนี่ยคือความคิดมันแตกแยกอยู่แล้ว เราอย่าเอาแค่จุดประสงค์ของเราเพียงแต่ว่าเราอยากเปิดการมองเห็นให้ผู้ติดตามทั้งหมดมาดูคลิปเรานะคะ คนที่เขาไม่อยากดูก็มี อันนี้ต้องมองอีกมุมหนึ่งนะคะ ว่าการที่ถูกสะกิดหรือการที่กูอ่าถูกเรียกแท็กมาบ่อยๆ มันจะเกิดการรำคาญและเขาสามารถที่จะกดเลิกติดตามเราได้ทันที อันนี้มันเป็นผลระยะยาวนะคะ เพราะว่ามันมีบทพิสูจน์มาแล้ว ไม่อย่างนั้นนะคะ Facebook เขาจะไม่ระบุ กฎไว้นะคะว่าคุณแท็กเขาได้ครั้งอาทิตย์ละกี่ครั้ง แท็กได้เดือนละกี่ครั้งนะคะเพื่อนนี่คือสาเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาพิจารณาดูนะคะว่าเราควรที่จะแท็กบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ การทำคลิปที่มีคุณภาพเดี๋ยวคนก็มาดูเราเองค่ะ แต่การสะกิดหรือแท็กเขาบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นการก่อกวนเพื่อนของเราด้วยเป็นบางคนนะคะ คนที่ไม่คิดอะไรก็มีแต่ให้อยู่ในมาตรฐานและเคารพนะคะกฎกติกาของการอยู่ร่วมกันในสังคม Facebook ด้วยนะคะ